นี่หมาวัด
unseen
หมาวัดแบบแพะ หมาวัดหมาวัด
มันชัดอยู่
หมาวัด
หมาวัดมีหมา มีหมาวัดดิ
โอ้โคตรเจ็บ
มันโดนคนอื่นเลย โดนคนอื่น
ตาย ร้อน จริงจริงจริง เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับเขาใช้เวลานอนวันละ25 ชั่วโมงในการนอน เขามีความสุข
หลังคา แอด ของแอดจะเอากลับไหมถ้าถึงนู่น แอดจะเอากลับห้องไหม
สวัสดีสำหรับคืนที่3ครับ
เรือจะล่มนะคะเพราะว่าผมถอนสมอ
นี่อ่ะ เฮ้ย ถอนสมอคือเรือมันจะไปต่อไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าถ้า อันนี้ถอนใส่บัว
เอ้ย
ตลก
เก็บเต็นท์ด้วยความเปียก <laughs> ไม่เดี๋ยวเราสะบัดอีกได้ไหม
ก็จะเอาไว้ตรงกลางก่อนไง ตากไว้ตรงกลาง
อ๋อ นี่ ตอนนี้ก็เก็บครบแล้วของพี่ก็เริ่มเก็บแล้วจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะเอาสมอไปล้างรอบเพื่อนแม่
โอเคครับ
หลังคา แอด ของแอดจะเอากลับไหมถ้าถึงนู่น
อันนี้คืออะไรนะไว้นี่ใช่ไหม
เพื่อนไม่เก็บ
หรือข้างบน สุดปัง วัยรุ่นไม่โกนหนวด นี่คือวันธรรมดาที่ไม่โกนหนวดก็จะเป็นอย่างนี้
ผมก็มีเหมือนกัน พี่หอมขนมอ่ะหอมเหมือนแพนเค้ก หมูย่าง
เราจะไปแช่บ่อน้ำร้อนกันนะครับไป
กินข้าวก่อนได้ไหม
มีคนหิวครับ
หิวข้าว
หิวเขาหิวเขา ตอนขามาเราไม่ถ่ายครับเราจะถ่ายขากลับ
ป้ายเล็กจังเลย แอดพิมพ์ไปบอกเขาในกลุ่มด้วยใน
ไม่มีภาษาไทยด้วยนะไม่กลัวภาษี
อ๋อ
ไม่โดนเลยวะ
นี่ร้านประจำร้านประจำมันเพิ่งมาเมื่อวาน
ร้านประจำ
ร้านประจำ
เรียกประจำ
เอาอย่างอื่นก็ได้เอาอย่างอื่นก็ได้เผื่อว่า
ร้านไหนที่เคยกินแปลว่าประจำ
กะเพราหมูสับไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาว ไปครับเรากลับมาที่นี่อีกครั้ง ใน EP 3 เราก็มาที่นี่ EP นี้เราก็มาอีก ค่าเข้า 50 บาท นี่ก็จะเป็นบ่อแช่น้ำร้อน 35 องศา 35.9 องศา ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับอุณหภูมินี้
ยังไม่สุก
ยังไม่สุด
ไม่ได้สุก
อันนี้จะเป็นอะไรต้มเหรอครับ
อันนี้เป็น มาม่าอืด
มาม่าอืด มาม่าอืดกับหมูต้ม
หมูดิบ ตอนนี้หมูยังดิบอยู่
ใช่ครับ ก็จะสภาพนี้ โหเละ กับบรรยากาศข้างนอกที่ฝนตก เราต้องไปอยู่ตรงนู้น เราจะไปอยู่ตรงนู้นให้ได้
แม่น้ำเย็น
ไปแล้วครับ ตอนนี้เขาจะไปได้หรือไม่ อากาศร้อน นี่แหล่งตรงนี้ก็จะร้อนที่สุด ร้อนมาก ปล่อยลงมา โอ้ แต่ว่ายังไงดี โอ้โคตรเจ็บ
มันโดนคนอื่นเยอะ โดนคนอื่น
ตาย
เพื่อนมาด้านมา อุณหภูมิวันนี้นะครับ
ตอนนี้ 11 โมงนะ แต่ว่าตอนเที่ยง เขาบอกว่าตอนเที่ยง ความร้อน 36 35.9 องศา แต่ตอนนี้ 11 โมงครึ่ง อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้11:30
เขามาก่อนกัน เขารู้อนาคต
อุ๊ยเสื้อผีเสื้อ ไปแล้ว มีซีนตัวนี้
มันจะลอยได้ไหมลอย
อย่าว่ายน้ำค่ะ
ลอยอะไร ลอยไม่ได้ เวลาแช่แล้วมีน้ำเย็นข้างบนหัวก็จะสบายขึ้น ควรมีอันนี้ด้วยนะครับ น้ำเย็นครับ
โฆษณาโฆษณา โฆษณาไม่ได้เข้า
โฆษณาครับ <laughs> น้ำ <laughs> ตัวมันลอยอะ
โอ้ย
ตัวมันลอยมากเลย น้องอยู่ไทย
เดี๋ยวปวดตกน้ำนะ
ตัวมันเสี่ยง ไม่ได้ กลัวคนเห็นพวกคนอยากเตะขวด
เขาก็อยาก
ไม่มีอะไรครับเราก็ จะแช่น้ำอยู่นี่สักพัก แล้วเราก็จะ บ๊ายบาย
อินเสิร์ต
นี่เกิดตรงนี้แหละครับ ร้อน ตอนนี้ก็คือหน้าร้อน ไม่ถึงหน้าร้อนอ่ะ อากาศดีครับ อากาศดีมาก
ไปไหนต่อ
ที่ต่อไปเราจะไปคาเฟ่แล้วก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะฮะ ตอนนี้ก็ แช่น้ำไป พักผ่อน ฮะ ปล่อยมือลงเลย
แช่น้
น้ำก็ใสเหมือนกับน้ำที่เราเล่นน้ำตามสระเลย แต่ความร้อน
ำสบู่ สบู่
ฮะ <laughs> อะไรนะ นี่น้ำใสไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเป็นไง ครับ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เป็นยังไงบ้างครับโอ้โห มีคนหนึ่งหลับไปแล้วเนี่ย เชิญครับ ฝากวางข้างๆหน่อยครับ
いらっしゃいませ。
คนขายซูชิอีกแล้ว
いらっしゃいませ。
ดูความสบาย ติงติงดิ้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 งติงติงติง ติงติงดิ้ง เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับเขาใช้เวลานอนวันละ25 ชั่วโมงในการนอน ก็มีความสุข ระวังหัวเปียกนะวัยรุ่น อ้ายร้อน ยอดครับ หัวเปียกเฉยเลย พี่ๆก็ เริ่มสนุกนะครับ ร้อน ร้อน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  ก็แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อแล้วนะครับ สักพัก แล้วเจอกันครับ เจอกันครับ ไปครับทุกคนจะขึ้นแล้ว เพื่อไปหมุดหมายต่อไปของเรา เป็นไงบ้างครับพี่แอด
ง่วง
ง่วง สบายไหม
สบายจนง่วง
ใช่ นี่แหละที่นี่ราคาถูกด้วย ได้เวลาไป ขาฉัน ไปกันต่อ นี่ห้องอาบน้ำเย็น <laughs> ห้องอาบน้ำเย็น สถานที่
น้ำเย็นมาก ต้องแบบอย่าลืมทำใจไว้ก่อนว่าแบบ น้ำเย็นมาก
ถูกต้องครับน้ำเย็นที่เอาไปใส่หมูอ่ะหมูสุกอ่ะ <laughs> เป็นนั่งรอตรงนู้น ไป นี่ก็จะเป็นขาออกแล้ว โอ้มีที่นั่งเต็มเลย
ทำไมถอดได้ใส่ยังไง
นี่อุดหนุนของชุมชน
อันนี้เหรอ ต้องงอนิ้วแล้วก็บีบข้างล่าง
รอดครับเขาเห็นหยกไม่ได้
ยัดใส่ยังไงวะน่ะ
เอาอยากไปด้วยก็ไม่ต้องถอด
แน่นอะ
อยากไปด้วยก็ซื้อ สวยครับสวย
เหมือนแบบ
โอ้ยเหมือนไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
คนอยู่เลยว่ะ
ไม่มีพระจริง
โอ้จริงด้วย
ไม่ลงรถใช่ไหมเนี่ย
ไม่ลงไม่ลงได้ไหมพวกเขาใส่ขาสั้นด้วย
มัน unseen เกินไปปะ
ไหว้สา
ขอบคุณที่มีโอกาส
มินิมอลเนี่ย
เออใช่ใช่
นี่ไงเบสทางนี้เนี่ย
อุ้ยนี่มันวัวแห่งโลกอนาคต
วัวหนองโพอ้าวไม่ได้ตอกไม้เหรอ
เอาแล้วเขาอ้อมไปลงตรงไหนลงทางนี้
ต่อเลยครับ
เดี๋ยวจับให้นะ
โอ้แล้วก็คือทุกอย่าง
ครับไหวเลยข้างหน้าเลย
เร็วมาก
แล้วคือไม่มีใครไม่มีใครไม่มีอะไร
ปิดด้วยแล้วก็
แล้วเพื่อนคิดว่าเราจะมาทำอะไร
คิดว่าจะมาทำความสะอาดให้เรา
แล้วสามารถอ้อมไปได้ไหมวะ
เมื่อกี้มันไม่เห็นมี
มันก็เป็นทางดิน
อันนี้วัดล้าง
ลมเย็นไหม
ถ้าวัดไม่ล้างก็จะสกปรก
รู้จัก
ที่เห็นดูนี่ที่เขาถ่าย แต่ทำไมใน TikTok ในอะไรเขาติดกันประจำ
อุ้ยแบบอันนี้เลยอะ
อ๋อถ่ายด้วยถ่ายด้วย
นี่หมาวัด
อันซี
หมาวัดแบบแพะ
เขาก็ไม่เปิดกระจกลงนะ
หมาวัดหมาวัด
มันชัดอยู่
หมาวัด
หมาวัดนี่ นี่หมาวัด พี่โบ
นี่
เดินอย่างเท่ไล่ไหมจะไล่ไหม
โยซาโบ
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
เอ้ยดูหน้ามันโคตรเอา
เราจะคุณรู้จักมือหรือวะ
ครับเรามาไหว้พระด้วยเวลาแค่1 นาที สาธุ เข้ามาที่คาเฟ่ เดอะแคมป์ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแคมป์
เดอะแคมป์ตะนาวศรี เรามาเติมกาแฟก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ ไป ร้านน่ารัก ร้านน่ารักมาก ร้านน่ารักจัง นี่คือสภาพของคนที่ขาดน้ำตาล <laughs> ตอนที่ได้น้ำตาล
ไปแช่น้ำร้อนมา แล้วก็ง่วงนอน อยากแช่แล้วกลับไปนอนที่บ้านเลย
ร้านสวยมาก แล้วก็ราคาโคตรดี โคตรดีอะครับ ร้านดูใหม่ด้วย ของเขาอยู่โอ้ย นี่ตากล้องเราโคตรขยันอะ จะดูรูปได้ที่สมรู้ร่วมทิพย์ ถ่ายแล้วตากล้องเราขยันจริง เป็นทั้งตากล้องและคนขับรถ โคตรเก่งอ่ะ โอ้ มีพื้นที่นี่มันดีจริงๆ ดูสิดูสิ
วิเป็ด
กว้างใหญ่ไพศาล
เป็ดกาบกาบ
เป็ดแควกแควกแควก
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
ก็มาเดินเล่นรับแดด เราเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่ ไก่ เฮ้ยมีเป็ดด้วยเหรอนะ ไปแล้วไปแล้ว น่าจะไปได้แหละมั้งใช่ไหม มีมุม <laughs> สิ้นสุดการไป คือเขาไม่ได้ทำทางให้เราได้ไปต่อนะแต่ว่า ไปได้ใช่ไหม โอ้ยดูสิเขาทำเป็น ที่ปลูกดอกไม้ อันนี้เหมือนปลากระป๋องที่ว่า เป็นแบบแกะออกมาอย่างงี้ ดูห่าน น้องเป็นห่านไม่ใช่หงส์ ตาเอ๋ ตาเอ๋ มาได้ครับ คนที่จะมาเที่ยวราชบุรี เดอะแคมป์ ตะนาวศรี ราคาก็ดีครับ หลังจากนี้เราก็จะไป ไม่มีแล้วใช่ไหม <laughs> ไม้ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ไงบ้างครับ กับทริปในครั้งนี้
สนุก
สนุกครับเนี่ย ไว้มาใหม่ ราชบุรี ที่เที่ยวเยอะมาก
โอ้ย
ที่ดีๆก็เยอะ ราคาก็ไม่แพง ดีทุกที่ อันนี้คือเขาเรียกไปไปเรียกมาต่างหากอ๋อปัดแมลง
ประมาณเลยประมาณเลย
อ๋อ <laughs> นึก
แมลงหวี่มันเยอะ
ว่ามาได้มาได้ใช่นะครับสงสัยเราต้อง bye bye กันแล้วนะครับ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง เดินทางแล้วก็
แช่น้ำแล้วสบายเกิน
ใช่แช่น้ำร้อนมาแล้วรู้สึกสบายเกินไปทำให้รู้สึกว่าไม่อยากไปไหน คืออยากนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> แต่เราก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพแมลงนะครับบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าปิ้ว
ไม่มี
<laughs> แมงวี